ค่ะสำหรับวันนี้พี่ก็คงขอพูดเกี่ยวกับเรื่องน่าเบื่ออีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องโควิดนี่เอง ซึ่งก็ กำลังระบาดอยู่เลย แล้วก็หนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราติดและต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน เราต้องอยู่กับคนอื่นนั้น เราต้องทำยังไงบ้าง ก็เรื่องนี้ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ หลักๆเลย แต่ว่าพี่ก็ขอพูดเพิ่มเติมเนาะ อย่างที่เรารู้กันอยู่นะคะ ว่าเราต้องกักตัว isolate ตัวเอง อยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ ไม่ร่วมรับประทานอาหารกับคนในบ้าน ไม่นอนรวมกับคนในบ้านนะคะ คือแยกออกมาเลย แล้วเกิดว่าถ้า เราสามารถทำได้โดยการที่ เราแยกห้องน้ำด้วย คือใช้ห้องน้ำ ไม่ใช้ห้องน้ำร่วมกับคนในบ้าน อันนี้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดต้อง พบปะหรือพูดคุยกับคนในบ้าน เราก็ควรจะมีผ้าปิดปาก แล้วก็รักษาระยะห่างด้วยนะคะ อันนี้จะดีที่สุดเลย แล้วก็สำหรับ ถ้าว่าเรามีอาการหรือเราไม่มีอาการเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือว่าดูแลตัวเอง แล้วก็ วัดอุณหภูมินะคะ ก็คือว่า เราสามารถวัดเช้าเย็นเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอาการไข้เช้าเย็นก็เพียงพอ แต่เมื่อไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีอาการไข้ เราก็อาจจะวัดบ่อยขึ้น อาจจะมีการทานยาลดไข้นะคะ พาราทานได้นะคะ เซฟ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ป้องกันการ dehydrate นะคะ ทานอาหารให้เป็นเวลาแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์วัด ค่าออกซิเจนในปอดนะคะ ที่ใช้ไปกับนิ้วเนี่ย จะดีมาก ก็คือว่าค่าออกซิเจนของปอดปกติปอดแข็งแรงนะคะ จะอยู่ระหว่างที่ 95 ถึง 100 อันนี้คือค่าปกติ ถ้าวันไหนหรือเวลาใดที่ค่าต่ำกว่านั้น แสดงว่าปอดเราเริ่มมีปัญหา แต่เราต้องทำยังไง ก็คือว่า ง่ายๆเลยนะคะ ก็คืออยากให้ คนไข้หรือว่าตัวเราที่ติดเชื้อโควิดนะคะ นอนราบไปกับเตียงนอนคว่ำหน้านะคะ วิธีนี้จะทำให้ปอดขยายขึ้น แล้วก็กระบังลมนะ เวลาเรานั่งมันอาจจะมีแบบประมาณว่า กดปอดอยู่ แต่ถ้าเรานอนคว่ำปอดก็จะขยายได้ดีขึ้น แล้วก็ ถ้ามีอาการไอก็อย่างที่บอกใช้ยาลดไข้ลดไอนะคะ แล้วก็ ถ้าเรามีเครื่องบริหารปอดอย่างในรูปนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก หรือว่าถ้าเราไม่มีเราก็อาจจะนั่งตัวตรงไม่พิงอะไรนะคะ หรือไม่ก็ยืนก็ได้ เปลี่ยนอิริยาบถจะดี แล้วจากนั้นก็ หายใจเข้าลึกๆทางจมูกนะคะ แล้วก็หายใจออกช้าๆทางปาก และถ้าเรา วิธีการนี้นะคะ ก็จะทำให้ปอดเราแข็งแรงขึ้น prevented from being moist แล้วก็ไม่ทำให้แบคทีเรียเจริญในปอดเรา และถ้าเราสามารถนะคะเข้าถึงวัคซีน ไม่ว่าจะเป็น Moderna Pfizer หรือว่า Other Choices ก็จะดีมาก นะคะสำหรับตัวพี่เองนะคะ เนื่องจากว่าพี่ทำงานอยู่กับคนไข้โควิด ทุกครั้งที่พี่ทำงานก็คือว่า every shift พี่ก็ได้รับการฉีดแล้วตั้งแต่ต้นเดือนมกราปีนี้นะคะ2เข็มฉีดมาเดินหน้าค่ะ ผลข้างเคียงมีนิดหน่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็สั้นๆ แล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ